คาถาบูชาแม่นางกวัก แม่นางกวักเกื้อหนุน ค้าขายร่ำรวย ลูกค้าติดลูกค้าหลง เมตตามหานิยม กรุณากดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ชื่อว่าแม่นางกวัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรัก อยู่ทุกถ้วนหน้า เอหิมามะมะ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ จะค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐี1 ปีให้เป็นพ่อค้าสำเภาทอง จะค้าเงินขอให้เงินเข้ามากอง จะค้าทองขอให้ไหลมาเทมา เต็มบ้านเต็มเรือน จะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ซื้อง่ายขายดี ขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ นะมะอะอุ นะชาลีติ อิกะวิติ พุทธสังมิ ทุสะมะนิ อิทะคะมะ จะภะกะสะ นาสังสิโม สุมะโมโล นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะเมตตา โมขายดี พุทธไม่ต่อ ทาซื้อดี ยะใจดี มิใจอ่อน รักพุทโธ ปฏิรูปัง สัมปติฉามิ เพียง สิทธิโภคา สิทธิพลา สิทธิจะมหาเดชา นะชาลีติ เอหิจงมา พุทธสังมิ นิมามะมามา มาช่วยกันค้า มาช่วยกันขาย กวักเอาเงินมา กวักเอาทองมา กวักเอาโชคลาภ แก้วแหวนเงินทองข้าวของ หน้าที่การงาน ผู้คน ชื่อเสียงเกียรติยศ ข้าทาสหญิงชายมา มาด้วยนะโมพุทธายะ ปฏิรูปัง สัมปติฉามิ เพียง พุทธังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ธัมมังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สังฆังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เตชะสุเนมะภูจนาวิเวอิติ นะเยปรังยุตเต ขอจงนำเอาโชคลาภแก้วแหวนเงินทองข้าวของมาสู่ในสถานที่นี้ด้วยเทอญ พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา พุทธังคุ้ม ธัมมังคุ้ม สังฆังคุ้ม เอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ สาธุ